เรเก้มาตาเล็กชอแด เยอะเลยกันชองแด เยอะมาตาเล็กชองแด ตามมือซาเล็กชอแด เนบากโลนันเนบาเจเล็กชอแด เนบาพ่นเนบามาเล็กชอแด เรือพ่นเรือมาเล็กชอแด 有些头前把个头那个那去，那不拉那个炒给到阿查那阿提，一些可那得把啥那的，那等你呀伊，不个还哈得不溜啊。กอลาเตนะกอลาสุนะกอลากวานะกอลาบอนะกอลาเตนะกอลาสุนะกอลากวานะกอลาบอตรุกเฮตตรุกเฮดัวยีเตยีปูเกาหลีเนนะเกาหลีใต้นะปจอเตนะปจอพนะคอเตเลคอมู ฮัลโหลไปนะฮัลโหลไปเลยก็ชอแด ดอกกชอนะดอกกชอเลยก็ชอแด ดอกกชอนะดอกกชอเลยก็ชอแด มือดอลลาร์นะก็มือแดนะก็ชอแด เยอะเลยก็ชอแด เยอะมาตาเลยก็ชอแด ตามมือซาเลยก็ชอแด เนบากโลนะเนบาเจเลยก็ชอแด เนบาพนนะเนบามาเลยก็ชอแด เรือพลเรือมาเลยก็ชอแดเลี้ยลูเลี้ยเมียที่ปางช้าง ก็มือนี้แต่ยบาฮาดอนนาเกิดนาชอนาบาเชเวนาเชนาวอนาปอสเตนาปอสมุย ปอสเตนาปอสมุยอาตามือเวนาโดหลอละทอดอกกชอทอเลปาซีปราโฮ คอที่เตนาคอที่กลดนาคอปาชินาคอปาขึ้นนาคอปาชินาคอปานาทอเลตาลูนาตากรอ ต้องเกิดชอนันเลยเลยเนี่ยนะเกเลยอีนาลอเลละละถอเลทานาลอเลละละถอเลทาถอเลกเจอนาเกโลถอเลปาซีปราโฮ มุโคเตนามุโคจูอันนี้อาญากา มุโคเตนะมุโคจูนะเบบาเตนะบาจอนะเบบาเซนะโบโอเตนะโบโอบุละเซกอตีนะเซกอตี ยี่เตบุญยี่ปูมืออาเกเบดานาโดหลอนะแคโลเตนะแคโลมืออาเกเบดาโดกลาง ตอกูสิ่งเตชื่อหางเตเลเลสิ่งซากูจิเตชื่อหางอ่ะอันนี้ภาษาจีนถูกไม่ถูกไม่รู้นะ 我爱你และ你爱我我爱你และ你爱我ตาเสกหวัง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 อืม โอ้ขอบคุณครับ Thank you very much. Thank you very much. เออน่ะชมพู่รู้ป่ะนะมีไหมเจ๊ละนะฮะอ๋อครับอ๋อเจ๊ใหญ่สวัสดีครับ อันนี้เพลงพูดถึงปางช้าง วันนี้มีมีพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงจากปางช้างขึ้นมาเปิดเลิกเปิดเถอะฮัลโหลกวยนะฮัลโหลกวยเลยก็ชอแดดอกชอนะดอกชอเลยก็ชอแดดอกชอนะดอกชอเลยก็ชอแดมือโดนแลนะมือโดนแลแล้วก็ชอแดฉันทำงานปางช้างฉันมีความสุขอยู่ปางช้างได้รู้ได้เมียนะปางช้างเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียปางช้างมาท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวที่ปางช้างมาขี่ช้างมาขี่ช้างนะล่องแพมาล่อแพงมาล่อแพนะล่องแพขี่ช้างมาขี่ช้างที่ล่องแพเยอะแล้วก็ชอแดเยอะมาตาแล้วก็ชอแดตามือสาแล้วก็ชอแดเนบาพนเนบามาแล้วก็ชอแดเนบาพนเนบามาแล้วก็ชอแดเรือพลเรือมาแล้วก็ชอแดโอ้ขอบคุณแกแต่ได้ได้สาร้อยเนี่ยฮะเออนี่ไม่เจียวเสื้อพ่อยังไงนี่ตับลือตับโพนี่ละใครเนี่ยพอมุดลูกไว้ไพ่เนี่ยบ้านลูกไว้ได้ภาษาก็